สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้จะขออนุญาตนำเสนอรถเข้าใหม่ประจำวันต้องบอกว่าคันนี้นะครับเป็น แบรนด์นะครับหรือเป็นรถรุ่นในตำนานเลยก็ได้นะครับสำหรับจี๊ปนะครับรถ รถลุยอย่างนี้ดีกว่านะครับรถออฟโรดสายพันธุ์แก่งจากอเมริกาวันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอ JEEP GRAND CHEROKEE นะครับคันนี้ต้องบอกว่าจุดเด่นของเขานะครับคือนะครับคือเป็นรถที่ body ใหญ่โครงสร้างแข็งแรงระบบขับเคลื่อนที่ต้องบอกว่าเป็นตำนานแล้วก็ได้นะครับเป็นรถที่ต้องบอกว่าใช้น้อยมากเพราะว่านะครับรถคันนี้นะครับจดปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบเอ็ด รถ สิบเก้า ปีครับท่านผู้ชม สิบเก้า ปีวิ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลก็เท่ากับวิ่งประมาณปีละ หมื่น กิโลเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเองห้องเครื่องนะครับดูห้องเครื่องนะห้องเครื่องรักษาดีมากนะครับห้องเครื่องรักษาดีมากเจ้าของเก่านะครับดูแลรักษารถเป็นอย่างดีนะครับแบตเตอรี่ยังใช้เป็นแบตเตอรี่แบบติดรถยังฐานล็อกข้างล่างนะครับเป็นตรงรุ่นเลยนะครับต้องบอกว่านะครับจี๊ปคันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์นะครับแถวเรียงหกสูบนะครับเครื่องยนต์บล็อกนี้ต้องบอกว่าตั้งแต่อยู่ตัวเหลี่ยมนะครับก็ยังใช้บล็อกนี้อยู่เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ตัวนี้ทนทานมากนะครับ เครื่องบล็อกนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์หกสูบหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าแรงม้าต้องดูอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับสติกเกอร์นะครับจากโรงงานนะครับรอยซีลกาวเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสติกเกอร์นะครับแผ่นกันความร้อนนะครับ โช้คค้ำฝากระโปรงนะครับอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสวยงามมากนะครับต้องบอกว่านะครับน็อตนะครับ แก้มนะครับบังโคลนนะครับคานหน้านะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยเพราะฉะนั้นเองครับท่านผู้ชมจะหารถ JEEP GRAND CHEROKEE รุ่นนี้ผมบอกว่าคันนี้เนี่ยหนึ่งในร้อยเลยนะครับแล้วสีนี้นะครับจะเป็นสีเทานะครับจะเงินออกเงินเงินออกเทาๆนะครับสีนี้ผมถือว่าสวยสวยงามมากนะครับและก็สิ่งหนึ่งนะครับที่เป็นมาตรฐานของเรานะครับคือถ้าเป็นออฟโรดนะครับสิ่งที่ทำให้ดูดีแล้วก็เป็นจุดเดียวที่สัมผัสกับพื้นถนนคือยางครับท่านผู้ชมครับตัวนี้ บี เอฟ Goodrich นะครับตามเบอร์เลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะครับยางสัปดาห์ ที่สิบสามปีสองพันยี่สิบนะครับต้องบอกว่ายางยางผลิตปีนี้เลยนะครับยางต้นปีนี้เองนะครับกับเบอร์ standard จากโรงงานคือสองสี่ห้านะครับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับแม็กขอบสิบหก standard จากโรงงานคันนี้ต้องบอกเลยว่านะครับล้อก็จะเป็นล้อจากเดิมๆอยู่เครื่องยนต์ทุกอย่าง standard จากโรงงานมาดูภายในนะครับคันนี้ความหรูหรานะครับไม่ได้แพ้นะครับ รถแบรนด์หรูจากยุโรปเลยนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับปรับไฟฟ้า Airbag เอ บี เอส นะครับทุกอย่าง ครบสมบูรณ์ multifunction นะครับตัวนี้เบาะไฟฟ้ามีตำหนินิดนึงน้องออยขออนุญาตดูตำหนินิดนึงเบาะนะครับคือใช้มาสิบเก้าปีได้สภาพอย่างนี้ก็ถือว่ายังโอเคเลยนะครับตอนนี้ผมกำลังหาผ้าเบาะอยู่ว่าผ้าเบาะที่จะเปลี่ยนชิ้นตรงนี้นะครับที่มีรอยนิดนึงนะครับรวมถึงเบาะพิงข้างนะครับตรงนี้ที่มีตำหนิเบาะคนขับชิ้นตัวเดียวนะครับ กำลังหาผ้าอยู่ว่าถ้ามีผ้าใกล้เคียงแล้วจะเปลี่ยนนะครับขออนุญาตเปิดให้ดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์แสนเก้าหมื่นหกพันบาทครับท่านผู้ชมครับถือว่ารถสิบเก้าปีได้ไมล์ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเลขไมล์ในระดับนี้นะครับ นะครับเสียงเครื่องยังนิ่งสตาร์ทง่ายนะครับไมล์แสนเก้าหมื่นหกพันรอบเครื่องไม่มีสวิงนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยทีเดียวรวมไปถึงเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงยังเป็นเครื่องเสียงติดรถจากโรงงานตั้งแต่ซื้อมานะครับหัวเกียร์นะครับเรียบร้อยมากคอนโซลกลางนะครับ เบาะข้างๆนะครับสวยงามมากต้องบอกว่าหารถคันนี้ผมถึงบอกท่านผู้ชมว่าคันนี้หนึ่งในร้อยที่มีนะครับ นะครับ พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็ยังก็ยังสวยงามดูดีมากไม่มีตำหนิไม่มีบวมไม่มีขาดเลยนะครับ นี่คือสภาพภายในนะครับรวมไปถึงเบาะแถวแถวสองนะครับเบาะแถวสองคือผู้โดยสารตอนหลังนี่นะครับเบาะยังใหม่มากเลยเพราะฉะนั้นเองคันนี้ถ้าจะให้ตำหนินะครับตอนนี้ที่ผมต้องไปแก้ไขให้ก็คือว่าเรื่องเบาะคนขับที่ยังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะครับเพราะคันนี้เพิ่งเข้ามาอยากจะรีวิวครับเพราะว่าผมเองนะครับก็เป็นคนที่ชอบรถยนต์ออฟโรดชอบรถยนต์ เอส ยู วี ที่เป็นรถอเนกประสงค์ที่สามารถใช้งานไปได้ทุกที่เมื่อวันก่อนนี้เราใช้ Land Cruiser ใช้ Lexus Cygnus แอล เอ็กซ์ สี่เจ็ดศูนย์ เดินทางไปที่สุรินทร์ทดสอบการบริโภคน้ำมันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวรีวิวให้ดูใหม่นะครับพอดีเสียงมันหายไปก็เลยพานำเสนอคันนี้ก่อนเพิ่งเข้ามานะครับมาดูความเรียบร้อยต่อครับออยพรมข้างหลังนะครับทุกอย่างนี้สภาพถือว่าสมบูรณ์มากนะครับกล่องเก็บของนะครับเนี่ยยางอะไหล่นะครับเป็นเป็น แม็กห้าวงด้วยนะครับไอ้นี่ก็คือแม็กติดรถลายเดียวกันเลยนะครับ รวมไปถึงกล่องเก็บของด้านหลังออยนะครับ กล่องเก็บของตะข่ายใส่ของไม่ให้กันอ่าไม่ให้ของลื่นไถลนะครับก็ยังอยู่ครบหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองคันนี้ต้องบอกว่าสภาพ หา ยากมากนะครับสภาพอย่างนี้เพราะผมหารถจี๊ปมาเยอะแต่สภาพที่พลาสติกไม่แตกทุกอย่างค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ แผ่นปิดหลังนะครับแผ่นปิดหลังตัวนี้นะเดี๋ยวแก้ไฟล์ตัวนี้ให้นิดนึงนะครับก็ยังมีครบสมบูรณ์มากสำหรับจี๊ปคันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าท่านใดนะครับหาจี๊ป จี๊ป Wrangler อยู่นะครับ อ่าไม่ไม่ใช่ Jeep Wrangler โทษทีพูดผิดนะครับ Jeep Grand Cherokee นะครับเครื่อง สี่พัน รุ่นนี้ผมบอกเลยว่าคันนี้สภาพสมบูรณ์มากนะครับน้องออยพามาดูด้านข้างนะครับ body นะครับ ของเขาค่อนข้างจะสวยนะครับเส้นสายทุกอย่างผมว่าดูดีนะครับเพราะไม่ได้ออกดูเหลี่ยมนะครับออกดูโค้งมนแต่มาพร้อมกับความหรูหรานะครับแล้วก็กลมกลืนดูดีนะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับ ใช้ไปนะฮะ หุ่นหรือว่าสรีระของเขานี่ยังสวยและดูดีเลยนะครับแล้วรถคันนี้ที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับรถเดิมๆจากโรงงานไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับกับรถอายุ สิบเก้า ปีไมล์แสนเก้าหมื่นกิโลยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับปกติรุ่นนี้นะครับเราจะเห็นวางตลาดกันอยู่ที่ประมาณ รุ่นนี้จะเห็นอยู่ประมาณสาม เกือบสี่แสนนะพูดง่าย สามแสนแปด สามแสนเก้า แต่วันนี้นะครับลูกค้าที่ติดตามทาง YouTube Channel ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ผมขออนุญาตขายในราคาพิเศษเลยนะครับแค่ ราคาพิเศษแค่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทใช่ไหมครับนะฮะเคาะราคามาใช่ไหมศักดานะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับยางก็โดนไป สามหมื่น แล้วนะครับยางก็ สามหมื่น กว่าบาทแต่ผมอยากให้ลูกค้าทุกท่านอยากได้รถที่ดีเดี๋ยวบอกเก็บให้นะครับเพราะฉะนั้นคันนี้รถมือเดียวปีละ หนึ่งหมื่น กิโลครับท่านผู้ชมครับนะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทถ้าสนใจทักมาเลยครับโทรมาหาผมก็ได้นะครับในเบอร์ที่ทีมงานส่งให้ไว้นะครับนะครับฝากติดตามนะครับช่องทางมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับสนใจรถ เอส ยู วี สนใจรถรถยนต์มือสองนะครับรถที่พร้อมใช้งานโดยเฉพาะรถสไตล์แบบนี้รถออฟโรดนะครับเราเองมีให้เลือกเยอะมากนะครับสนใจทักมาเลยนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ